ผมก็จะพยายาม
มันก็เริ่มเห็น
ทำให้มันเป็นสวนผสมผสาน
อ่
ครับ
สวยงาม
า
ป่าเนี่ยปลูกพอใจละ
ครับ ครับ
อืม
ต่อไปก็จะ ปลูกของกินนะ
อืมอืม
ตอนนี้ก็ลงภูพานเฮไปยี่สิบแปดต้น
อ๋อ
มีทุเรียนอยู่สิบสามต้น
ครับ
แล้วก็จะกล่าวว่าจะลงทุเรียนอีกหนึ่งไร่ ก็อยากเชิญ
อืม
เห็นมันเป็นเป็น
ชวนพวกเราเนี่ยมาลงทุเรียนด้วยกัน
เบี้ย อย่างมันนี้เขาเรียกว่ามา
เป็นมูซันคิงตอนนี้เขามีนวัตกรรม
มาเลเซีย
ของมาเลเซียของมาเลเซีย
แร่ภูเขาไฟ
อ่าแร่น้ำภูเขาไฟ
ของมาเลเซีย
โดยไม่ต้องโดยไม่ต้องไปเอาดินภูเขาไฟมาก็ได้
เราดูแลมันตาย
อ่
อ๋อ
นี่ของผมนี่ใส่ไปสองอาทิตย์เห็นทันตาเลยว่ามัน
า
แตกกิ่งแตกยอดขึ้นมา
สวัสดีครับมื้อนี้ช่อง Him-Dong ก็ยังอยู่ที่ฟาร์มหมอสมคิดคือเก่าเนาะครับ เพิ่นเป็นเจ้าของฟาร์มนะครับเพิ่นเฮ็ดจั่งใดต้นไม้เพิ่นหลายแฮงนะครับแล้วก็มีแต่ต้นงามๆนำเนาะครับหลายแฮงขนาดเลย เดี๋ยวพาพี่พาน้องเข้าไปพูดคุยสอบถามท่านเบิ่งเนาะครับเนาะ สวัสดีครั้งครับคุณหมอครับสวัสดีครั้งครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปูนกระเจี๊ยบค่ะ
เป็นพันธุ์อะไร
เอ๊ะ
มื้อนี้พาพี่พาน้องพา เอฟ ซี มาพบพ้อกับท่านคุณหมอสมคิดนะครับเนาะคุณหมอสมคิดก็อดีตก็เคยเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาล
นี่เป็นในเฟซ จ้าเป็นจ้าอ่าดอก
จังหวัดสุรินทร์นะครับเพิ่นก็เกษียณอายุออกมาเพิ่นก็มาเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนนะครับเนาะเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนนะครับ
ใช่
ในพื้นที่สามสิบเอ็ดไร่นะครับก็ส่วนมากก็ปลูก
อ่า โคกหนองนาเหมือนพวกเรานี่แหละ
อ่าเป็นโคกหนองนาคือกันกับหมูตะเฮานี่แหละนะครับเนาะ
เดี๋ยวให้คุณหมอพา
คุณหมอขออนุญาตขออนุญาตคุณหมอพายางชมสวนแล้วก็พูดคุยกันไปนำนะครับเนาะ
ได้ได้ได้
ครับ
คุณหมอมีอะไรจะพูดพูดได้เลย
<laughs>
คนสิไปตัดตรง ติ๊กต็อกอยู่หรอครับคุณหมอ
ตอนนี้ผมก็จะพยายาม
มันก็เริ่มเห็น
ทำให้มันเป็นสวนผสมผสาน
อ่
ครับ
สวยงาม
า
ป่าเนี่ยปลูกพอใจละ
ครับ ครับ
อืม
ต่อไปก็จะ ปลูกของกินนะ
อืมอืม
ตอนนี้ก็ลงภูพานเฮไปยี่สิบแปดต้น
อ๋อ
มีทุเรียนอยู่สิบสามต้น
ครับ
แล้วก็จะกล่าวว่าจะลงทุเรียนอีกหนึ่งไร่ ก็อยากเชิญ
อืม
เห็นมันเป็นเป็น
ชวนพวกเราเนี่ยมาลงทุเรียนด้วยกัน
เบี้ย อย่างมันนี้เขาเรียกว่ามา
เป็นมูซันคิง
โอ้
เอ่อมดซึงคิงนี่ของ
มูซันคิงแล้วตอนนี้เขามี
ของ
มาเลเซีย
นวัตกรรมแร่ภูเขาไฟ
ของมาเลเซีย ของมาเลเซียของมาเลเซีย
อ่าแร่น้ำภูเขาไฟ
โดยไม่ต้องโดยไม่ต้องไปเอาดินภูเขาไฟมาก็ได้
เราดูแลมันตาย
อ่
อ๋อ
นี่ของผมนี่ใส่ไปสองอาทิตย์เห็นทันตาเลยว่ามัน
า
แตกกิ่งแตกยอดขึ้นมา
โอ
คืบห้นึ่งเลยอ่ะ
แสดงว่าก็คือเอา
อืม
แหละ
มาปลูกบ้านเรา
คือมันจะทำให้ต้น กับใบกับกิ่งก้านเนี่ยแข็งแรงต้านทานต่อเชื้อโรคด้วย
โอ
แล้วรากก็หากินได้ดีขึ้น
้ โอ้
นี่แล้วแร่ภูเขาไฟมันเป็นซิลิก้าเนาะ
ครับ
ครับ
ไอซิลิก้ามันจะมีลักษณะถ้าบดละเอียดมันจะเหมือนพวก อ่าเขาเรียกว่ากระจกเศษกระจกเราอ่ะเล็กๆอ่ะ
โอเค
เดี๋ยวโทรเห็นมันไปใส่
แล้วพวกมันลงแมลงพวกสัตว์เนี่ย
เพราะว่าจะออกมาไอ้
มันไม่สามารถอ้าปากกินได้พวกนี้มันจะบาดคอ
กินได้
<laughs> เขาว่าอย่างนั้นในซิลิก้าเนี่ย
เดินเดินไปทางบ้านไม้ไผ่ได้เลย
นะซิลิก้ามันจะเป็นแบบนั้น
อืม
อันนี้คุณหมอเฮ็ดมาได้ อ่าจักปีแล้วครับ
ไอ้ตัวนี้
ตั้งแต่
ตั้งปีหกหกสิบสามครับ
หกสิบสามเนาะ
ปี หกหนึ่งนั่น เริ่มมาขุดบ่ออันนี้ละ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ปีหกสอง มาขุดเพิ่ม
นี่ออกกระสือออกกระสือเพิ่งเจอตัวจริง
มกรา
สองแสนกว่าคนติดตาม
ตัวเป็นเป็นตัวเป็นเป็น
สามผมจะ เนี่ย
ได้เงินได้เงิน
ถึงได้
ตอนนี้ไปเฮ็ดงานตากแดด มันก็เมื่อยก็เลยมาเฮ็ดแนวนี้ดีกว่ามันจังบ่เมื่อย
ป่ายู
ผมสิเศร้าเฮ็ดเกษตรแต่ผมสิไม่ไล่สดเลย
อันนี้ป่ายูคา
อ๋อ
ผมก็ขุดทำเป็นมองมองได้เป็นยูคาขุดออกเบิดมองนี่กันแม่นี่ มันหลายแห้งแต่ก่อน
ใต้ตีน
อันนี้มาดันเนาะ
จะปลูก
แต่ไม่ใช่ไอ้นี่คือกระท่อม
รู้อีกแล้ว
บอบอนี่จ้ะมาดัน
อ๋อมาดันมาดันใช่ใช่
ดอกประดับ
สารพัดโลก
ใช่ใช่สองต้น
อันนี้เป็นเป็นเป็นที่ดินซื้อไม้ทั้งเบิดได้เนาะครับเนาะคุณหมอ
ครับผม
พวกขาไก่ดำ
เราเห็นอยู่ดอกว่ามันหัวอีก
ประมาณปีหกหนึ่ง
ม่วงใช่ไหม
ปีหกหนึ่ง
อ๋อดอก
ใต้ตีน
ชาวบ้านก็มาขายให้มันตาบอดหรอก
ไก่ดำไหมที่
อ๋อ
แต่พอผมมาอยู่ปั๊บมันมีทางเก่า
อ๋อ
ก็เลยมาพัฒนา
ครับครับ
นี่เหรอ
ถ้าเขามาตัดผมก็มาพัฒนา
ไปน่ะเกี่ยวไปเลย
ผมก็ แต่ป่าแต่ต้นใหม่
ครับ
ตัวสวน
แต่พอดีมันก็พัฒนาขึ้นอยู่
ครับ
เราบอไปปลูกผมมั่ง
ทีนี้พอใจหลายเพราะว่าต้นใหม่มันมันงามขึ้น
ครับ
ยางมะม่วงหิมพานต์เอ็ม
ปล่อย
เอ็มยี่สามลูกไงเนี่ย
โอ้นี่บ่
มีอยู่
เป็น
สองสวนเนี่ยสองร้อยต้น
มันถึงไม่ใช่เลยแกได้อยู่
ตอนนี้เริ่มได้กินแล้ว กินใบก็ได้ตอนนี้เนาะ
ครับกินใบได้
มีรับ
แก้วตำบักฮุงนี่สุดยอด
เดี๋ยวเมษาพฤษภามันก็จะออกลูกละ
ครับ
ขยายไปอยู่ขยายไปอยู่
เริ่มงามหมดละ
ครับ
สวนเราใหญ่เลย
อ่ะมาเรื่อยๆระบบนั่งก็เป็น
สวนเราโอเคอยู่
ป่าเป็นป่าเป็นใหญ่
ใส่สำรอง
เป็นใส่โซลาร์เซลล์ทั้งเบิดนะครับเนาะ
เอาคุณไปสำรองไว้ถังละปล่อยไป
ครับ แล้วก็ปล่อยลง
ปล่อยไปใส่น้ำล้นก็ลงนี่
สาระเลยสาระ
วันนี้น้ำมันหล่นมันก็หล่นลงสา
แล้วก็ลงสระ
เวลาสูบเขาก็สูบกันไปใส่ถัง
ครับ
เมื่อไหร่เมื่อไหร่ไป
ไปใส่ถังไว้
ปีหน้าเราเราเราจัด
เติมเติมไปเรื่อยๆมันก็แห้งบ่หลาย
ครับ ครับ
หน้าแรงมันก็ลงลง
เออ
ยังเหลือหลายอยู่นะ
ครับ
ไอ้น้อย
เหลือน้ำหลายอยู่
ส่วนอยู่
อ้าวเดินต่อมา
เต็มแล้วเต็มแล้ว
สี่คนแต่ตอนนี้เต็มละ
เพราะว่ามองมองแววโลกน่ะมองตลาดคอยได้น่ะ
ลุงส่งให้เขียนไปอีกคนหนึ่ง
มองมองตลาดคอยสามโพงดี
นี่
มีของข้าวของทอดของได้คอยเจ้าไปสองห้องได้
โอ้บ่ได้ไป
ยางหน้านี่ก็
ชั่วโมง
ยางหน้าก็สามปีอ้าวมาหกสามหกสี่หกห้าหกหก
สามปี
ครึ่งสามปี
โอ้ตัวใหญ่แฮง
อันนี้มันเป็นพัน
สิบเส้นสิบกว่าเส้นเหรอ สิบกว่าเส้นเหรอ
ไม่มีแล้ว
สิบพันนครสวรรค์
เต็มแล้วสีเกต
มันถึงต้นขาวๆสวยๆไง
ถามมันแจมได้ไหม
อันนี้มีหลายบ่คุณหมอ
เอ่อ ยางนี่เฉพาะยางหน้าประมาณ สองพัน ต้น
โอ้สองพันเลย
ผม ผมปลูกลงในหน้านั่นเลย
สองพันนี่ติดเบิดทุกต้นเลย มีตายบ่
ตายแน่ละ
มีตายแน่
ผมก็ปลูกแท่นไปเรื่อย
อ๋อ ต้นใดตายก็มาปลูกแทนไป
แท่น แต่ว่าถ้าต้นน้อยเนี่ยมันสิรอดรอดบ่หลาย
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์เขาต้อง เลี้ยงให้มันใหญ่จักหน่อยหน้านะ
ครับ
ผมว่าขนาดนี้
เราเนี่ยแปดชั่วโมง
จะดีจะติดง่ายในหน้าฝนนะ ผมเคยเอาต้นหน่อยมาเหรอบ่ปกให้เหลือ
ต่อต้นใหญ่ใหญ่เติบจังหน่อย
โอ้ต้องต้องเลี้ยงก่อนครับ
ครับ
อย่าอย่าเพิ่งเอาลงดิน
หมดเลยนี่
ไผ่ก็มีเนาะไผ่เนาะ
ไผ่สังม่อนครับ
ไผ่สร้างมน
ลงไปหมดแล้ว
ไผ่สังม่อนนี่ลำสวยนอกินแซ่บนะ
ครับ อันนี้ได้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายหลายบ่
นั่นควายฮะสองตัวอยู่นั่น
อ๋อ
ง้อง้อบ่ได้เลี้ยงครับ
อ๋อพอได้ใส่พอได้ขี่มันใส่สวนเนาะ
ได้ขี่นะเพราะเด็กหน่อยมาเห็นนะ
ครับ
ออกลูกได้ค่อยค่อยสิออกลูกได้
อันนี้ก็เฮ็ดเป็นจุดเป็นจุดไว้เลยเนาะห้องน้ำเนาะ
ครับครับเรื่องของน้ำ
ของคนปีใหม่ได้
เป็นฟาร์มท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ
ครับ
แต่ถ้าต้นช้าๆมันโตเบิดสวนนี่ก็สิห่มเต็มไปเบิดละที่นี่ผมต้องตัดแกงให้เสียงแสงมันลงในได้นี่
อันนี้ก็เป็นปลากระถินนรงค์ อันนี้มันเกิดเองหรือปลูกครับนี่
อันนี้ผมเห็นว่าน่าทานคือว่ามันมันลนมันขึ้น
โอ้โห
ถามว่าสิ
ในสวน
มาเททานน้ำ
ในสวนผมก็ขึ้นหลายกันมันขึ้นบ่ไกลถือที่ปานใด
คาร์บอนเครดิต ห้าเท่า
เออ
ปรากฏว่า เวลาต้นใหญ่ๆคาร์บอนเครดิตมันก็ เหมือนไอ้กฐินเทพาตระกูลเดียวกัน
อ๋อตระกูลเดียวกันเลยบ่
ได้มากกว่าเพื่อนนะได้ห้าเท่า
ได้มากกว่าเลย
มันก็เก็บคาร์บอนได้มาก
พวกกฐินนะ
ไม่ร่วง
ตระกูลกฐินนะ เออ ผมก็เลย
ยางนายังไม่ได้
ต้นไหนสวยก็เอาไว้
คูณสี่นะมันได้คูณห้าเลยนะ
ห้ามา
ลง
ลุงลุงแล้วออกบูธที่เกาะกลางน้ำเหรอหรืออะไร
เออเกาะกลางน้ำบกเกาะกลางน้ำ
ที่งานสองร้อยนะ
ไอ้นี่ผมก็ปลูกไอ้นี่ไว้น้ำได้นี่ไอ้พวกท่านทั้งหลายต้องไปปลูกได้ด้วยต้นนี้ ไอ้นี่คือต้นไอ้ ไอ้ท้องหลาง
ท้องหลาง
อ๋อทองหลาง
ท้องหลางเขาเชื่อว่าไม่
ทองหลางทองหลางพันธุ์นี่ยังนี่
ท้องหลังในหลังท้องหลังที่เขากินเมี่ยง
มันมันบ่แม่นมันบ่แม่นทองหลางคือทองหลางบ้านเฮามันสิมีน้ำน้ำเนี่ย
เท่าตัวนั้นท้องมาเท่าท้อง
อันนี้
สิมีน้ำเนี่ย
ถ้าปลูกในหยาค่ามันเอาชนะหยาค่าได้เดี๋ยวผมก็ทดลองมึง
อ๋อ
เนี่ยมันสลายยางได้อยู่
แล้วก็ปลูกกับทุเรียน
อ๋อ
มันเป็นพืชตระกูลถั่วมันใส่หากไป
อืม
ไปซอยต้นไม้อื่นน่ะนะมันเป็นแต่ทุเรียน
เป็น เป็นพืชพี่เลี้ยงได้ เป็นพืชพี่เลี้ยงทุเรียนได้
ทุเรียนไม่โตมันโตเอาโต
ใช่ใช่
นี่ดิ
ท้องหลังที่เขากินเมี่ยงครับเป็นปลูกไว้เป็นที่เลี้ยงทุเรียนแล้วก็ไว้ปรับยูคาไว้ปรับหญ้าคา
นี่บอก ปรับหญ้าคาได้บอก
ไว้ปรับหญ้าคา
แต่ว่าก็สิเฮ็ดยังอีกหลายอยู่ดอกเพราะว่า
ไว้ปรับหญ้าคาหมดนะ
คนก็อยากมาเที่ยวเนี่ยแต่เฮาก็บ่มีหยังให้เขาดูก็บ่ได้เนาะใช่บ่
ครับ
แต่ต้องทำเป็นจุดถ่ายลงถ่ายรูปให้เขา
แม่นจุดเช็คอินเช็คยัง สมัยกูมือนี่สมัยโซเชียล
โอ้ยโซเชียลก็
ผู้ใดมาก็มาคนหนึ่งก็ไปเผยแพร่ได้อีกเป็นพัน
โอ้ยคักแหละ เอออันนี้อันนี้ก็
ๆ อันนี้เกี่ยวเขาออกเอาปล่อยน้ำลงบ่หรือสูบน้ำออก
บ่ให้น้ำมันบ่ลง
บ่
สูบน้ำออกด้วยนี่ สูบน้ำออกด้วยนี่ แต่ก่อนเนี่ยมันมันสิแรงอยู่ครับ แต่ว่าหลังๆปีหลังๆมานี่ สองสามปีมานี่มันสิมีน้ำเต็มเสียเกี่ยวเข่าลดลงไปได้
โอ้
ต้องให้คนมาเกี่ยว
เออ
แต่ว่าผลพลอยได้ผมผมคือเลี้ยงปลาในนาเขา
ผมก็เฮ็ดจังสันคือกัน
เออเลี้ยงปลาในนาเขา
ผมก็ ผมก็ใกล้ๆใกล้ๆศาลาที่ผมเฮ็ดสองงานนั่นก็คือผมก็เอาคนเกี่ยวคือกัน
เออ
คนเกี่ยวแล้วก็สูบน้ำใส่แล้วก็
เลี้ยงปลาในนาเขา
เลี้ยงปลานะ
อาหารมันหลาย
ครับ
บ่ต้อง
เพราะว่าปลาปลากินพืชเขาบ่ต้องหว่านอาหาร
บ่ต้องแล้ว
เดี๋ยวเศษฟางเศษหยังมันเน่ามันก็เป็นอาหารของมัน
แม่นแม่น
ครับ
นี่นี่เดี๋ยวเลยเอ่อเขาเกี่ยวทั้งผลเขาว่าเป็นปลามีปลาขนาดนี้แหละ
ครับ
กินสุ่งกินสุ่ง ไข่ตอง คนนี้เนาะ
อันนี้จักปีแล้วนี่
ไอ้ก็นี่นะถึงสองปีฮะ
นอนี่นอนี่ออกไว้แห้งเลยนี่ออกหลายครั้งเลยนี่
เดี๋ยว
ออกตอนตอน
กินบ่ทันเลยนี่
เดี๋ยวโมโมสิมาเลี้ยง อาทิตย์หน้าสงสัยต้องหาหน่อไม้มาไว้ เห็ดปูหน่อไม้กินเนาะ
ค่ะหน่อไม้ที่เขาอ่าหนึ่งใส่ถุงใบนะคะ ที่เขาแขวนไม่ขาย
ผู้ว่าเนี่ย
ตัวไม่ใจใส่
มาเท่านี้นะ
โอ้ยเอามาตากแค่สี่ต้นนี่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 ต้น หมู่บ้านนี่ไปเที่ยวนุกเที่ยวที่หน้าอันจ้างเขาเที่ยวหมู่บ้านเอาคนมาตากแดด
โอ้ยคนจะบ่เมื่อยนี่
จะได้ลดประหยัด ผมประหยัดค่าใช้จ่ายประมาณเจ็ดแปดคนอยู่ อาหารจากจากจากที่นี่ประมาณเดือนละเป็นพัน เอามาแม่นวันละประมาณพัน แต่ที่เราเดือนประมาณสองสามหมื่นเลย
อันนี้ลงสี
ลดค่าใช้จ่ายเนาะ
นี่เองไว้
ยังไม่มี
อู่ข้าวอู่น้ำ
อยากได้ลงสี
เนี่ยเนี่ยเนี่ยหมื่นกว่าบาทนะ
หมื่นกว่าบาท
เดี๋ยวนี้ก็ใช้ง่าย
เข้าอะไรได้อย่างนี้
นะ
เอากล้องไม่ได้
ได้ได้แต่แต่เราต้องกำหนดสเปค เราต้องกำหนดสเปคเขาถ้าจะเอาเข้ากล้อง
ใช่ใช่
เราอยากได้เข้ากล้องด้วย
พี่รักหุ่นดีหลายกว่าตอนนี้
ไปสวนนี้ไปสวนไปเดินทุกวันแต่ก่อนอ้วนมากเดี๋ยวนี้มีเอิญกินน้อย
ตีห้าไหมไปตีห้าเนาะ
เอาแต่ตรงนี้ออก
สวนอยู่น้องห้างบ้านอยู่ศรีสะเกษมันก็ไม่ค่อยได้มาตีห้าค่ะมาแต่สายๆก็ไม่ได้มีเวลาทำงานทำแต่ตอนค่ำ
แต่เบิ่งข้าววันที่แมนเบิร์
ก็เป็นอ่าเป็น
ลง
วันหยุดก็ได้
ถ่ายทะเลาะแล้วได้อะไร
เล็กเลยเบิร์ด ต้นละสิบเก้าบาท
ได้อะไร
แต่ถ้าสวนอยู่ห่างบ้านก็ต้องเป็นแบบ
ได้ทุกชนิด
เกษตรเสาร์อาทิตย์
สามอย่าง
ค่ะ
เนาะ เกษตรวันหยุดอย่างเงี้ยได้เหมือนกันนะเห็นเขาทำกันอยู่นะผมเห็นเขาทำเป็นช่องนะ
ย่างต่อ
มันอยู่ได้ข้าววันที่ดี
มันสีแบดเบิดสิบ่ได้รอบสวน
เอาหมดแล้ว หมายหาพี่เลย ใส่เบิดออกสวน เบิดต้น ถ้ากาว่าให้ต้นละสี่สิบบาทไปเลยเอา
หนึ่งสองสี่
รอบ รอบ ข้ามผมประมาณไร่หนึ่งผมก็ปลูกนี่ละสองข้างแล้วนะ
มันใหญ่มันใหญ่
มันไม่หนีนะ
ครับ
แต่ว่าของเทียน
ผมกล่าวว่ามันเริ่มเป็นอุโมงค์เห็นป่ะ
ครับ
มันเริ่มเป็นอุโมงค์ละ
กว้างเนี้ย กว้างกับยางไหม
อีกปีสองปีก็เป็นอุโมงค์แล้ว
ใช่อีกสองปีก็ที่
มัน
ยางลมเลยเหมือนแหละ
ครับ
ปลูกทุกมือ ปลูกออกฝนตกใส่ก็ปลูก
ต่อไปนี่ก็ลาดปูนที่น้อยเนาะ
พอละ
บ่
ตอนดินนั่นนี่แหละ
อายุหลายก็ไปกว่านี่ย่างยากทีละออกกำลังกาย
เออ อายุหลายก็
ปีนี้อายุเท่าไหร่ล่ะครับ
ผมผมสิบเจ็ดแหละ
หกสิบเจ็ดเนาะ อ่าเท่ากันนะมั้งเกิดห้าร้อยได้เนาะ
ห้าร้อยห้าร้อย
ครับปีเดียวกันสั
บ่เฒ่าได้บ่บ่หา
รุ่นรุ่นห้าร้อย
ครับ
อันนี้
พี่หมอไม่ บ่เหมือน
ผมอ้วนมากแต่ก่อน
ลุงเทียนได้สมส่วน
แล้วดีขึ้น
ลุงเทียนได้สมส่วนก็เลยบ่บ่เฒ่าเนาะ
ตอนที่คลอด
เจ้าหุ่นดี
ใช่ใช่
แต่ก่อนผม
ตอนเป็นผอ
เครียดแต่ก่อนกับ
ว่าแต่ก่อนผมอ่าน้ำหนัก
แต่ว่ามาอยู่สวนนี่ดีฮะ
แต่ก่อนน้ำหนักผมร้อยสามสิบเย็นนี่เหลือเก้าสิบกว่า
หุ่นมันก็ดีขึ้น อารมณ์ก็ดีอย่างนี้นะได้นอนได้นอนพอด้วย
เราไม่ไม่เครียดนะคะ
เราไม่เครียดมันก็เลย
นี่ครับเกี่ยวเขาน้ำพี่น้องหลายคนอาจจะบ่เคยเห็นเนาะนะครับวิธีการเกี่ยว เกี่ยวเขาในน้ำเกี่ยวแล้วก็มาวางเป็นกำนะครับวางเป็นกำ
มาหน้านี่ยังสิ
วางเป็นกำแบบนี้แล้วก็เอาขึ้นมาตากไว้
รถที่ลง
เอาขึ้นมาตากไว้แล้วค่อยมามัดทีหลังนะครับเนาะ อันนั้นก็เอาจุ่มน้ำไปก่อนบ่คือจังไดนั่นเขียน
จุ่มไว้ก่อนน่ะนะ เอาเรือมาพาย
เรือมาพายเสร็จแล้ว
แต่ตอนนี้ทำไมทำไมมันคนละคนหรือเปล่า
เริ่มหมออาวุโสใช่ไหมตอนนั้นนะ
ค่ะตอนนั้นเนาะ
เริ่มเป็นหมอผู้ใหญ่
แต่ตอนนี้เป็นหมอหนุ่มนะ
เออ
ยิ่งเกษียณยิ่งหนุ่มนี่นี่นี่
ก็อยู่กับธรรมชาติไง
เมื่อวานก็ไปเที่ยวกับคนแก่ด้วยกันก็เพื่อนๆผมทั้งนั้นแหละ
เออ
ไปเที่ยวคนแก่แก่
ก็เลยว่า
นี่ไงนี่เจ้าโลกบอกว่าปลานินอยู่ในนี้ตัวโตใช่ไหม
ยังไม่เกษียณนะ
เลิกนะ
ไม่ใช่อย่างนี้
เดี๋ยวหามองมาเนาะ
แต่ตัวนี้เป็นหนุ่ม
หามองมาใส่เนาะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เนาะ
ปลาครับ
ปลาเนี่ยอยู่ในนี้มันอาหารมันเยอะ
โอ้
นี่แกเจอวิ่ง
เยอะเลย
ตำขาก็อยู่
นั่นเด้ ลูกน้อง กูหาปลาให้กินว่ากับเชือดไก่แห้ง
สูบยังไม่อะไร
ฝนตกก็เลยยังไม่สูบไงจะสูบ
กวาดอะไรกวาดใบไม้หน่อย
จะสูบน้ำบอกว่าที่ที่นี่ไม่สูบแล้วมีปลากิน ถ้าสูบออกนกก็เอากิน
เกี่ยวข้าวแล้วไม่ต้องสูบแล้ว
ไม่สูบแล้ว
เอาไว้เลี้ยงปลา ถึงหมุงมกราเลยมั้งนี่เนาะ
พื้นที่ทำหน้านี่ถึงสองไร่ป่ะเนาะ
ของเจ้า
สี่ไร่ครับ
สี่ไร่
แต่ก่อนเฮ็ดที่ถึงยี่สิบไร่ปีแรกๆไม่ได้
โอ้โห บ่ได้ดอก
เจ๊งเจ๊ง
ผมที่ยังเฮ็ดอยู่เย็นนี่
เฮ็ดสองปีเจ๊งเบิดคนผมก็เลย
เก่งอยู่แล้ว
เหลือมันหน่อยลงนี่นะ
แต่ผมเฮ็ดผม ผมก็เฮ็ดบ่ใครมีต้นทุนปานไหนเพราะว่า เพราะว่าบ่ได้เฮ็ด บ่ได้ใส่หยังหลายนะ
เจ้าห่วงหลายนั่นบ่ล่ะ
ก็บ่ใครได้ ก็บ่ใครได้ หน่อยกว่าหมู่ปานใดดอก
ไม้นา
พ่อพ่อก็มู
พอพ่อกับหมู่ล่ะบ่ได้ลงทุนก็ได้บ่ได้ใส่ยาบ่ได้ใส่หยังก็ได้
ใช่ใช่ใช่
ก็บ่
อันนี้ยาให้
บ่
เก็บให้แล้วแม่แล้วบ่เคยหูเองเด้อ
มันไม่มีอยู่บ่
มีอยู่แล้วของหูเองว่าเรา
อยู่หน้าพี่กันบ่ฮู้ว่ามันเป็นยาเพราะแต่เห็นเจ้าไปออก
อันนี้โครงการเกษตรทฤษฎีใหม่
ทางดีบดินโซ่ทางหินเดียว
แตกนออะไร
นี่ท่านที่ผมได้
เป็นเป็น
ช่วงโควิดผมได้โครงการฟรีมาสามแสนเลย
เนี่ยนะ ตัวนี้แหละ
แล้วนั่นจริงๆชาวบ้านนี่ ปัญหาของพวกเราคือขาดคนที่ทำเอกสาร
ครับ
ถ้าทำเอกสารเป็นมันมีแหล่งเงินอยู่นะ มันมีแหล่งเงินอยู่
ได้ได้จากไหนคะ
อันนี้ก็
เกษตรทฤษฎี
เกษตรสหกรณ์จังหวัด
วันนี้เพื่อนผมได้นะ
แล้วก็ของ
โบราโบรา
พวกน้องนาที่อยู่ข้างๆผมก็ได้พัฒนาชุมชน
ที่ไอ้ไอ้ที่
แล้วทีนี้ตอนหลังก็
คนที่เป็น
เข้า
แบบนี้เขาจะเอามาให้มัน
นะเขาเรียกว่าที่กวนอ่ะ
ก็เราโพสต์อยู่ว่าเราอยากได้
ตั้งไว้เนี่ย
ตากปลาไง
เขาก็มาต่อยอดให้เราเสร็จแล้ว
ว่าจะตาก
ตากอย่างเดียว
เขารับโครงการมาไปเจ็ดแสนเลยนะปีเนี้ย
กล้วยตากอะไรได้
จะมีรถ
มะม่วง
เปิดท้ายขายของด้วยถ้าได้มาจริงนะ
ทั้งกล้วยทั้ง
แล้วก็นี่เขาขอโซล่าร์เพียงเป็นหนึ่งล้านเขาเหมือนว่าอนุมัติมาแล้วเนาะ
เขาเอาเตรียมอนุมัติไปแล้ว
เออหนึ่งล้านผมก็จะลงตรงนั้น
เพื่อนผมได้ไอ้ไอ้เนี่ยโดม
ต่อไปน้ำต่อไปน้ำมันจะเต็มอยู่
ครับ
เตรียมเอกสารไว้
ของเกษตรของของของ
แต่ว่า รัฐบาลเขาเต็มที่นะเรื่องโซลาร์เซลล์ผมสังเกตดู พวกเรา
แต่เราเรื่องเอกสาร
รีบ เอารีบเอา
ศึกษากันดี
ครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับที่ให้การติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กับช่อง Him-Dong เนาะครับเนาะซึ่งเป็นช่องใหม่ก็ฝากพี่ฝากน้องในเด้อครับเด้อฝาก กดติดตามนะครับกดถูกใจนะครับคอมเมนต์แชร์ให้นำนะครับกันเห็นว่าดีมีประโยชน์เนาะครับเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆเนาะนะครับสำหรับผู้ที่อยากมาเยี่ยมชมฟาร์มหมอสมคิดเนาะก็ทักมาที่หลังบ้านของลุงได้เลยนะครับเด้อของช่อง Him-Dong ได้เลยก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับ